ร่วมเปิดศึกโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิสตรากลูตาคอมเพล็กซ์ 600 มิลลิกรัม อิลิเซ่มอยส์เจอร์อัพ ไทยประกันชีวิต
กลับมาสนุกกันต่อกับศึก 12 ราศีคุณผู้ชมค่ะ เมื่อกี้เนี่ยอาจารย์ลิงพูดไว้ให้ใจแป้วเลย น้องบอกว่าอะไร
พูดเลยไหมล่ะหนึ่งในนี้โดนแน่นอน
เอามาเปิดศึกข้อที่
2ราศีใดในช่วงนี้ มีเกณฑ์ขึ้นโรงขึ้นศาล
พี่เอกพร้อมแล้วนะคะพี่เอกตอบว่า
ราศี
ราศีสิงห์ค่ะ ตอบตัวเอง
เอกชัย
ทำไมอ่ะ
คือโดยมูลเหตุทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่บนเนี้ย มันก็ไม่น่าจะมีอะไรไปเกี่ยวข้องกับเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลแต่พี่เนี่ยมีแววอยู่เรื่อย พี่มีแววอยู่เรื่อยแต่อยากให้ทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่รู้นะ
ไม่ต้องตอบพี่นะ
ว่าแววของพี่ที่มีเนื่องจากว่าพี่ปกป้องพวกเทปผีซีดีเถื่อน
อ๋อ
พี่ไปกระทืบมันอยู่บ่อยไง คือจริงๆไม่ได้เป็นเรื่องที่ถูกนะ การไปกระทืบหรือไปตีเขาเนี่ยไม่ได้ถูกนะไม่ได้ถูกแต่เราถามหน่อยแต่ว่าปัญหาปัจจุบันนี้
ใครช่วยได้
ใครช่วยได้นี่อย่างแฟนคลับที่มาที่เนี่ยทุกคนเขารู้ดีว่าอย่างพวกแฟนคลับเนี่ยจะไม่มีใครรณรงค์ให้ไปใช้ของปลอม เพราะเขารู้ว่าศิลปินเหนื่อยขนาดไหน
ใช่
เราทำงานเหนื่อยขนาดไหน
พี่ลงเมื่อไหร่
พี่มันเลยเป็น
พี่ลงเมื่อไหร่
ไม่
พี่ลงเมื่อไหร่ผมเลือกพี่อะ ขอให้พี่ลงอะ
คุณไม่รู้อะไรคอนเสิร์ตภาคใต้นะต้องพี่เอกเลยนะ
นี่
จะเริ่มยังเนี่ยจะเริ่มยัง
14 ธันวานี้แล้ววงดนตรีลูกทุ่งมีวงเดียวที่ยังเหลืออยู่ในปัจจุบันนี้ที่ยังออกเดินสายรับใช้แฟนเพลง
อันนี้คือตัวพ่อ on stage อีกคนหนึ่งในเรื่องของการแสดง
ไม่ธรรมดา
พี่สุตอบว่าราศี สิงห์
เดี๋ยวที่พี่สุตอบเนี่ยเพราะว่าเขาตอบตัวเองหรือว่ายังไงพี่สุเขียนอยู่แล้ว
ไม่ก็ฟังพี่เอก
เชื่อ
ไง
เชื่อ
ก็พี่เอกแกอาสาที่จะกระทืบชาวบ้านเพราะพวกเราอะ
พี่เหมียวคะพี่เหมียวตอบว่าราศีพฤษภค่ะ ขอตอบตัวเองทำไม
แต่มองหน้าแล้วทุกคนก็ไม่น่าจะมีเหตุอะไร
ครับเลยคิดว่าเป็นตัวเราดีกว่าเลยพี่
นั่นเดี๋ยว
ทำไมเรื่องไม่ดีเราน่าจะให้คนอื่นไปนะพี่เรายาว
เดี๋ยวมันเหมือนแช่งนะไม่อยาก
ไม่อยากว่าใครไม่อยากว่าใคร
โอเค เอาละครับ
มาพี่ต้นค่ะพี่ต้นตอบว่าราศีสิงห์ค่ะ
พี่เอกนะครับ
เพราะอะไรเพราะว่าแกตอบ
พี่เขาแสดงตัวว่าชัดเจน
พี่หลุยค่ะพี่หลุยตอบว่าราศีกุมค่ะตัวเอง
ทำไมคุณเป็นคุณน่ะ
ช่วงหลังๆนี้อยู่บ้านไม่ค่อยอยู่ครับไม่รู้เหมือนกับว่าอยากจะออกไปข้างนอกอยู่ตลอดอยากจะไปนู่นอยากจะไปนี่เหมือนกับทะเยอทะยานที่จะออกไปข้างนอกออก
ไปหาเด็กคนนู้นคนนี้
ใช่ครับ
เฮ้ยใจเย็น มันแค่นั่งมันก็ตัวเท่าเราแล้ว
การออกไปข้างนอกของเรามันก็อาจจะทำให้ไปเจอเรื่อง
ไปเจอเรื่องราวอะไรอย่างนี้ใช่ครับ
มาครับ
พี่กัน
ครับพี่กันตอบว่าราศี มังกร
พี่ฮั่นนะฮะ
อย่าบอกนะว่าท่าเต้นพี่ฮั่นจะทำให้พี่ฮั่นต้องขึ้นโรงขึ้นศาล
ได้ผมขอโทษครับ แต่ว่าจริงๆผมไม่อยากตอบใครเลยนะ เพราะว่ามันแบบ มัน ไม่อยากให้ใครไม่ดีอะครับใช่ครับก็เลยแบบ
ก็เลย
รู้สึกว่า
ถ้าเรื่องไม่ดี คือเรื่องดีให้คนอื่นได้แต่ถ้าเรื่องไม่ดีให้ฮั่น
พี่ชายไงพี่ชาย ก็
คุ้นเคยกันพี่คิวพี่คิวตอบว่า ราศี เมถุนค่ะลิเดีย
ทำไมต้องเป็นน้องลิเดีย
ทำไม
ไม่มีเหตุผลครับก็แค่เงยหน้ามาเห็นน้องลิเดียเขาก็เขียนเลย
คุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นสูงนะครับเห็นแล้วอ่ะ
พี่มัมตอบว่าราศี จะชอบไปทำไมเนี่ยราศีพฤษภค่ะเป็นพี่เหมียวเป็นพี่เหมียว
คือไม่มีอะไรมากก็คือนับจากราศีตุลตอนแรกข้อแรกต่อออกราศีตุลนับลงมา1 2นับออกไป7นับออกไป7ตัวก็ไปตกราศีพฤษภก็เลยตอบ
อ๋อโอ้ยเหนื่อยวะ
เหนื่อยเหรอ
เหนื่อยสิพี่ม้าตอบค่ะ
ชกมวยไหม
ราศี มังกรค่ะตอบว่าฮั่นค่ะ
ยังคงตามอยู่ ยังคงตามอยู่
ตามอะไร
ว่าคิดว่าน้องชอบไงชอบฮั่นไหมเหรอ
ไม่ได้เป็นบุคคลเป็นตามพื้นดวงตามพื้น จักรราศี
อย่าเยอะอย่าเยอะเดี๋ยวผิด อย่าเยอะเดี๋ยวผิด
ฮั่นครับ
พี่ฮั่นตอบว่า
ราศีกรกฎ
พี่มัม
ครับ ผมรู้จักพี่มัมส่วนตัวนิดนึงนะครับคือเขาเนี่ย
นิดเดียวเองเหรอ
ประมาณนึงแล้วกันใช้คำว่าประมาณนึงเพราะว่าพี่มัมเนี่ยเขาเป็นคนชอบแต่งรถอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ผมก็เลย
พี่มัมชอบ
แมนมาก
พี่มัม
แต่งรถเหรอ
พี่มัมแต่งรถ
แทนที่จะแบบว่าเล่นบาร์บ้งบาร์บี้
บาร์บี้เล่นตาเล่นตอนเด็กๆค่ะพอโตขึ้นก็อยากจะเล่นอะไรที่มันใหญ่ขึ้น
แล้วไงแล้วไงแล้วไง
ก็เลยคิดว่า พอเป็นเกี่ยวกับรถอะไรเงี้ยก็จะมีเกี่ยวกับตำรวจอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาด้วยแบบว่าอะไรเงี้ยครับ
เรื่อง
การแต่งรถหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
อ๋อ เอามาลิเดียตอบว่าราศี มีนค่ะตอบว่าเป็นพี่สุ
นะ
ไม่ใช่มองว่าเป็นพี่สุนะคะ
แต่มองเป็นราศี
เป็นราศีใช่ค่ะเพราะว่ามีเพื่อนเนี่ยเกิดเป็นราศีมีนเหมือนกันแล้วก็ตอนนี้เขาไปทำแบรนด์เสื้อผ้าแต่ว่าไปต่างประเทศแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าแบบมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอามาน้องเปาของพี่น้องเปาตอบว่าราศี
สิ
ราศี
สิง
พี่เอก ตอบใกล้ๆตอบใกล้
คือพี่เอกก็เป็นรุ่นพี่ใช่ไหมคะแล้วกล้าที่จะต่อสู้กับอะไรที่ไม่ถูกต้องเลยค่ะเทปผีซีดีเถื่อนอะไรเงี้ย
เนี่ยเป็นเด็กคนแรกที่พูดจาดีนะ เราพูดกันอย่างนี้เลยดีกว่า
ๆอาจารย์ลิงฟันทิ้งฟันขว้างให้ไปเลย
ฟันทิ้งราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์ขึ้นโรงขึ้นศาลคือราศี ไม่น่าเชื่อนะครับ ราศี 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 ไม่น่าเชื่อครับ ราศี